สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เขามีปลาติ เออ มามามา เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยแตกตื่นกันเมื่อคืนนี่ สาว่าปล้นกันแต่แท้นะบ่ได้แม่น เฮ้ย เธอได้ยินอยู่ว่าเขาปล้นกันเมื่อคืนนี่นะ ได้ยินว่าปล้นอยู่ กำลังโผล่แล้วแหละ อัน มีคนโทรเข้ามาหาพ่อสู้ว่า อันอยู่บ้านน้ำมงเขาปล้นกันว่าซั่น ว้า พากันแตกตื่นแล้วเจ้าเอ้ยเฮาบ่กล้าเฮาเมือเฮือนบาดนี้ ปล้นกันพะยิงปืนใส่กันนำ ว้า อันนี้มันเรื่องจริงนะว่ามันบ่แม่นในหนังได้สิมาหายิงปืนใส่กันนี่หว่า แล้วไปเห็นอยู่เฟซ
มาแน่ๆ
โอ๊ย คนขโมยขึ้นไปงานเฮือนแม่ใหญ่พันธุ์ ทั้งมีดทั้งหยังขึ้นไปงาดเฮือนเรา เขาเลยยิงปืนขู่เขาไล่จับหั้นนะ
อืม
นั่นนี่แล้วกาเจ็ดศพ ผู้หนึ่งว่าโอ้ยเฮากายมาหันเฮาเห็นกามันเศษศพอยู่ ไปไปว่าต่อเพราะว่ากาเจ็ดศพ
สบายดีพี่น้อง
สิไปไสเกาะ
ไปหาแบ่ โอ้ยืนปกกอยู่บ่ นี่แม่ว่ากินมา
อืมอันนั้นแหละหากก็เว้ากันคืนก่อนหัน ก็พอเลิศนั่น
มาเลยไปขึ้นในเงินแม่พัน แล้วก็บอกหาลงก็บ่ลง มึงคือบอกไปหาน้องมึงก็บ่ไป
อืม
เว้าก็บ่จัก จักเว้าภาษาหยังโลดว่าซั่น
เพราะว่าทางนี้มาสากันว่าเขาปล้นกันแล้วว่าซั่น ไผ
<laughs>
เฮาก็มาเล็งว่าเอ้า มันคันมันปล้นมันก็สิปล้นหว่างผีป่าช้านี่เด้อว่ะ
เออ
เพราะมันเปลี่ยวนะเฮ้ยยามกลางคืน
เออ เออ
เออ คันทางนั้นก็สิเป็นหัวครัวเด้อ
อืม
อืมมันมีป่าเด้
อืม
เออ ไผพามาปล้นก็ว่าสู่ เฮ้ย เอ็งสิมาชวนตัวไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเด้อเดี๋ยวนี้
อืม
อืม เอ้าสั่งข้าวปุ้นไว้เลย สิบห้าโล สั่งมาให้เขากิน เจสแดงมันไปซะเนาะ
มันไปใช้ เนี่ย
ผักปลากับของบ่นั่นซ้ำ เข้าไปเบิดบ่ เอาล่ะฝนยังสิตกอยู่ติพี่น้อง
โอ้ย
หึ
ว่าสิอัน ตกขึ้นนี่ก็คืออัน อันน่ะ ก็ไปเบิ่งก่อนเขาตู้กระสอบเขาอยู่บ่
โอ้ย ไผยิงกันสูเขาว่า โพดโพเนาะบ่เคยมีก็มี ฝนตกมาก็สดชื่นขึ้นมาแหน่พี่น้องเอ้ย อืม บ่เขาว่ามีปลาบ่ในบ้านนะ เจ๊ ปลา เขาเอารถเข้าไปใส่บ่นี่ อีกคันหนึ่งนะ เขาว่าเขาขายปลา น้ำน้องเธอคือบ่บกวะ มาตามเจ๊ดำไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นหวานหยังก่อเฮ้ย
หวานดี
อืม ผิดกรรมน่ะบ่
อืม หวานกันเฮียนกันซ่า
อืม นี่อันขอเงินแหน่สิไปซื้อเครื่องตัดหญ้าเอาเกี่ยวน่ะไปเกี่ยวเอาโลดบ่
อืม เกี่ยวมันบ่ไหวเด้อ
หลายโพดเนาะ
ตัดยังว่าใครแหน่ ตัดให้สุกขึ้นไปให้กินเบิ่งซะก่อนถ้ามันบ่กินจังสิยับลงวางลง มันเป็นดอกเลยมันบ่กิน สิบ่กินบ่อีกเลยว่าซื้อน้ำมัน ถ้าเขามาที่แล้วนี่มันยังกินอยู่
บ่เหลือแหละคันมันหิวคันมันบ่หิวคือคุมื้อนี้มันยังบ่ทันหิวอันนี้นะ
อืม อืม บ่แล้วควายมันพาได้ไปอยู่เด้ เอาไปผ่าหัวอยู่ควายนะ อืม
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยมาสังเกตเบิ่งเถียงนางก็หลังใหญ่เติบเดะ
อืม
อดีตผัวนางสิมาอั่นม้างเอาแล้วก็ฮ้วย
อืม
สิขนไป เมื่อยเติบอยู่ดอกเนาะเฮ้ย
อืม
เมื่อยเติบอยู่ดอก มันหลาย
มันลายมันลายมัน สอกลายมุมบ่
แม่น เบิ่งคือเถียงหลังน้อยน้อยแต่ว่าพวกไม้พวกอิหยังมันหลายดี
ถึงเฮือนนำพอดีรถอันสามรถสิบล้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
สามรถสิบล้อยังเหลือเด้อเฮ้ย
<laughs>
เรือนก็บักใหญ่นะ
สามรถสิบล้อพุ่นแหละคือ
โอ๊ย เลาขู่ซื่อซื่อหั้นแหละเฮ้ย
ได้ไหม
บ่เฮ็ดดอกเลาใจดีกะด้อ
ใจดีคือเองใครอยู่
เนาะ อยู่กันไปยังบ่สายดอก ฟ้าวใจร้อน เนาะเฮ้ยเทื่อโตใจอ่อนก็มีเดะเนาะ
อืม หืม
เทื่อโตใจอ่อน
จังว่านี่นะคือสิยากอยู่เฮ้ยเต็ง
ว่ายากแล้วเฮ้ยในกรณีแบบนี้นะ มันร้อนให้มันยังร้อนหมอนี่
มันเย็นก็คือสิยากอยู่
<laughs> ตายเรือนนกบาดนี้ ฮ้วย บ่ได้ว่าแต่เรือนนกเรือนคนแล้วเจ้าเอ้ย
เย็นก็ เย็นก็คือสิยากอยู่ได้พี่น้องเลย
อือ เป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม เป็นหยังก็เป็นแต่ก็แต่ว่าอย่าเป็นคือเก่า
เป็นหยังก็เป็น บ่เป็นคือเก่า เป็นมิตรกันหั้นแหละเฮ้ย
อยากมาก็มาเฮาก็บ่ได้ว่าหยัง
มาเล่นมาหัวคือเก่าแหล้วเนาะ
อืมก็แน่อย่ามาอั่น จ้าจากมาแต่เฮือนกับเทียงเฮา
<laughs> จ้า <laughs> จ้าอยากม้างว่ะ โอ๊ย
มาเมื่อวานนี่นะ สิมามาว่ากูสิจงไว้ให้แต่ขี้ไข่นะ สิจงไว้แต่กูแต่กูจะไปจูดได้นี่ว่ะ
สิจ่งไว้ให้เธอน่ะแต่ขี้ไพนะ
อืมถ้าบ่จูดกูสิจูดเองว่ะ
<coughs> เธอสิไปนอนแนวใดเฮ้ยขี้ไพ
อย่างว่า
อิหยังซะผักนำกันสามโตสี่โต
จ้า
โพด
จักไข่จักหน่วยดอกอันผักน่ะก็ได้
โอ๊ย
อันผักน้องกันสามหน่วยสามโตสี่โตน่ะก็ได้
มาตามเจ้ดำไปเฮ็ดนำข้าวปุ้นช่วยกันพี่น้อง
ไปน่ะกระปุ่นก็ได้
สั่งเรียบร้อยแล้ว ข้าวปุ้นนั่น
อืม
แม่นสิได้มาซาวโลพู้นบ่จัก
อืม
ยายบ่ได้ออกมานอนติเมื่อคืนนี้
อืมเป็นมือนอน
มัน มันบ่ได้ลูกบ่ว่านกกางแกนี่บ่
อืม
คือเห็นมันซ้ำกันอยู่
ในลูกตั้งแต่ผู้เราเขากินหมดแล้ว
โอ๊ย สิฮากเดะ
โอ้เจ้าผู้ใดยังว่าอัน
กินฮอดนกกางแก
มันออกกางเกงอันนี้เขายิงมันคาฮักเริ่มยังบ่ไปนี่นะ
ฮะ
มันคาฮักได้นี่นะ
เอ้า อีหลีติ
อืมคาฮักแต่ปีแรก
เอ้า มันมีจักโตเดี๋ยวนี้น่ะ
สาม
ก็ว่าอยู่
เขายิงคาฮักหอยตะแลงตะแลงเลย
ได้หยังกินข้าวเช้า
แกหนูว่า
โอ้ กูลอย กูเมื่อย กูม้อยแล้วแค่นี้
กินแกงหน่อไม้
ไผน่ะแม่บักเทน ทางสิได้ขึ้นเมือก่อน ทางเสียงเอิ้นเด้อเฮ้ย เด้งสิเอิ้นโต เราก็อยู่เถียงผู้เดียว หมดสิ้นเลยนะว่าแล้วก็ได้เบิ่งทรง บ่เฮ้ย สิ้นกับการบ่มีผัวแล้วแม่นบ่ สิ้นกับการบ่มีผัวแล้ว
เออกินแล้ว
นั่นว่าแล้ว
กินตาแล้ว
บ่คือตอนแรกแรกได้บ่เห็นบ่มีแต่เมากับเมา นาวสูวะพาแต่กูเมานี่ เดี๋ยวเมาอีกแล้ว เมาอีกแล้ว เมา เมาจนได้เรื่อง โอ้ย ฝนตกมาก็ไคแหน่เนาะ ข้าวก็ฟื้นคืนมาอีก เฮ้ย มื้อวานจนตายเลยเดะนี่นะ ไห้ตัวนั้นน่ะ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เซิร์ฟเซิร์ฟ พายุสิมาบ่พี่น้อง คอมเมนต์บอกเราแหน่เด้อ หรือจั่งใด